อ๋อครับ ตอนนี้กำลังลงเกี่ยวข้าวครับ ข้าวพี่ซุกซนนะครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเลยครับลงสดๆมันมาเลยครับ กำลังลงเกี่ยวครับ นี่ครับ นาพี่เอซุกซนเรานะครับ เนี่ยครับก็มีพ่อใหญ่พูนมาเจ้าของรถนะครับ เอพี่เอ ดีครับ เดี๋ยวเรา รอติดตามชมนะครับ ว่าจะมีหนูหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาจับหนูกันนะครับ วันนี้ ครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมานะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องแคนมาเบิ่งงานนะครับ เบิ่งลูกบ้านเกี่ยวเขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ ใส่นั่น
ตามึงก็เต่ากลัวพะไงนะ
อ่าครับพี่น้อง
แต่ผู้ใด
โอ้ปลาหน้าพี่เอหลายแห้งครับ จับปลาคอนกันครับ
นั่นนั่นตัวน้องนั่นเห็น
จับครับไอ้ยูใส่ยูใส่ จับจับใส่ถุงจับใส่ถุงเร็ว
ก็มีอยู่บอกมา
เอครับ เจ้าของนาครับพี่เอสุขสนของเรา ครับ
ป่านี่ก็ว่า
โอ้ปลาหลายแห้งครับ นี่เพิ่งให้เดี๋ยวครับกำลังเหลืองเกลียวนะครับ ปลาแบบหลายเลยครับ
แม่ลงไปได้ลงหนีก็ได้
เนี่ยครับ เนี่ยครับเจ้าของนานาแตนเฮานะครับ กับพี่เอสุขสน โอ้แป๊บเดียวไอ้โซ่แน่โซ่แน่ โอ้แป๊บเดียวเครื่องถุงครับปลานี่จุดเดียวนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เจ้าของรถเกี่ยวเฮานะครับ พ่อใหญ่พูนแห่งเมืองขุนหารครับ ได้ปลาครับเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งธงไม้นะครับว่าสได้ปลาไหนก็บ่ครับ แล้วก็บ่ โอเคครับผม ขอไงครับ เอาคืนบ้างนะตัวไง โอ้ย ขอไง อือหือ แน่นอนครับแน่นอน เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาเทข้าวกันครับผม ได้เวลาแล้วครับ มันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว เต็มแล้วครับ ดูนะครับจะได้กี่ตันจะได้กี่ตัน ไหลออกรัวๆเลยไหลออกรัวๆเลย ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานรถเกียวกันกำลังกินเขานะครับ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บคักมื้อนี้
<laughs> มาได้ใส่ก่อนนี่
ราศีครับราศี
ราศีบ่ อืมทีมงานมาจากราศีครับมาเกี่ยวเขาให้ พี่เอซุกซนของเรา
อยู่สางแก้วครับ
ใช่วันนี้ เข้าแล้วบอก ให้ข่าวเมื่อไหร่บ่
ก๋วยเตี๋ยวเบิดระบอกก๋วยเตี๋ยวยังครับนี่ก๋วยเตี๋ยวครับโอ้ ครับกินก๋วยเตี๋ยวกันครับทีมงานรถเกียวเฮากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ กินแล้วก็สลงงานต่อนะครับ อ่าครับเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะลงให้นี่นะครับให้ให้นี่ปลาไหลครับครับให้นี่ ให้ของพี่เอคือเก่าแล้วครับหน้าหกสิบเจ็ดสิบไร่หมดเลยครับ มือแรงอะไรตั้งเสียแล้ว โอเคครับ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะไป ไอ้ขาย เขากันนะครับ กับพี่เอซุกซนครับ ไปขายเขาครับไปกับลูกเขยครับไปขายเขาครับ เอาค่าคนอยู่บ่จอน ค่าคนเขาอยู่บ่ <laughs> เอาอยู่ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวครับนี่ครับเรากำลังไปขายเขานะครับ ว่าเอาแสดงเขาไลฟ์ปานไหนนะครับอ่าเส้นทางที่เราไปขายเขาครับไปเบิ่งกันเลยครับ เนี่ยครับ ไปขายข้าวกันเลยครับ กำลังไปขายเขานะครับเดินทางไปขายเขาครับตอนนี้ นั่งในรถหกล้อนะครับมันจะสั้นเองหน่อยนะครับปื้อปั๊บปื้อปั๊บลงเอาไม้อันนี้นะครับ ไม้กันสั้นนะฮะ ขออภัยด้วยโอเคครับเดี๋ยวเฮาใส่เบิ้งว่าร้าน ขายเขาเฮาแสดงจักบาทนะครับโอเคครับคอยติดตามนะครับ อ่าครับ เอามาขายเขานะครับถึงอ่าร้านขายเขาเฮาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาชั่งกิโลนะฮะว่าแสดงจัก กิโลจักตันนะครับ นี่ก็รถของลูกเขยเตนะครับพี่เอซุกซนของเขาครับ เดี๋ยวต้องรอคิวครับ รอคิวนะครับอ่าเราจะได้จักกิโลนะครับ หรือว่าจะจักตันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาส่งกันครับว่าเราจะได้จักตันนะครับรอลุ้นรอตามติดชมติดตามชมกันด้วยนะครับ นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ ลุ้นกันครับเราจะได้กี่ตันครับ นี่ครับ ลุ้นกันเลย เราจะได้กี่ตันนะครับ เท่าไหร่ครับ
นี่นี่นี่
โอ้ เก้าสามหกห้าครับ เดี๋ยวเรามาขายบ้านพี่อ๋อนะครับบ้านพี่สาวของเรา ร้านสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ โอเคครับแล้วช่างจะดูน้ำหนักด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่ ต่อไปเดี๋ยวไปเทข้าวก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้พี่เอก็จะไปรับตังค์แล้วนะครับ เราจะได้กี่หมื่นกี่แสนกัน
ได้สี่หมื่น
ติดตามดูนะครับ ดูนะฮะ นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ <laughs> พี่เอของเรา เดี๋ยวรอนะครับ เขากำลังนับเงินให้นะครับ เดี๋ยวนะครับรอรับตังค์ครับ เป็นช่วงนาทีระทึกใจนะครับ ได้เท่าไหร่นะสี่ตันแปด
สี่ตันแปด
สี่ตันแปดร้อยสามสิบกิโลครับ
ร้อย
สี่ตันแปดร้อยสามสิบกิโลไม่ได้ห้าตันก็ไม่ได้นะครับ
ขาดร้อยกว่ากิโลเอง
ร้อยกว่ากิโลครับโอ้โหเสียดายมากเลยครับเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ อ่านะครับ ดูนะครับ โอ้ยคือสาแท้ใจเงินสาแท้เราอะเห็นหน้าโดนหนึ่งใส่เงินคือสาแท้เราอะ <laughs> อ่าจะได้กี่บาทกันนะครับมาลุ้นครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่กันนะครับ ราคาข้าวตอนนี้ก็แปดบาทสามสิบนะครับ ที่ลานสมบูรณ์ทรัพย์นะครับแปดบาทสามสิบ อ่าเงินมาแล้วครับนาทีระทึกใจเกิดขึ้นกันแล้ว เท่าไหร่พี่
สี่หมื่น
เท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
สี่หมื่นหนึ่งร้อย ถ้วน อ่าครับโอเคกลับบ้านกันครับ โอเคครับกลับบ้านก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้พี่เอกำลังเอาเงินมาให้นะครับ
แม่น ให้คนทำหน้าแม่นบ่นี่
ให้คนทำหน้าแมนครับ
โอ้ยไอ้
<laughs> ไม่เหลือสักบาทครับ <laughs> โอเคครับคลิปเกี่ยวข้าวเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่าขอบคุณครับที่รับการติดตามและรับการชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะครับอย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ